สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อนินจะมาโม้เมาส์มอยก่อนชกนะครับ กับศึกวันลุมพินีครั้งที่ ห้าสิบแปด วันศุกร์ที่ ห้า เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ที่สนามมวยเวทีลุมพินีจะเป็นวันลุมพินีในแบบฉบับเล่นใหญ่จัดเต็มอีกครั้งหนึ่งจะมีการชิงแชมป์ป้องกันแชมป์ทั้งหมด สอง คู่ และมีคู่มวยดีๆอย่างคับคั่งมากมายนะครับ ผมขอพูดเฉพาะคู่ดีๆที่น่าสนใจเท่านั้น อาจจะไม่ได้พูดถึงทั้งหมดทุกคู่ต้องขออภัย เริ่มที่คิกบ็อกซิ่งสตรอเวทนะครับ อาลีฟสอเดชพันธ์ผู้เซ็นสัญญาขึ้นวันใหญ่มาเรียบร้อย เจอกับจางเป้ยเหมียนจากจีนนะครับ อาลีฟชกในวันลุมพินีเป็นกติกามวยไทยล้วนๆ ไม่มีคิกบ็อกซิ่งผสม มารายการนี้นะครับเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งที่เขาต้องเจอ ซึ่งก็คงจะไม่ถนัดเท่ามวยไทยอยู่แล้ว แถมเจอตัวที่กระดูกพอสมควรเลยนั่นก็คือจางเป้ยเหมียน ผู้เคยได้สิทธิ์ชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งมาแล้ว แต่ว่าแพ้โจนาธานดิเบลล่าไม่ได้แชมป์ไปโดยไฟต์ล่าสุดนะครับเจ้าตัวก็แพ้ลุยโบเทลโฮมาในศึกวันไฟท์ในครั้งที่ สิบหก ถ้าเรื่องฟอร์มสดก็ต้องเจ้ายาวอาลิฟแน่นอนนะครับ แต่ว่ากติกานี้อาจจะทำให้งึกงึกงักงักโดนเตือน เรื่องโน้มคอกระชากตี อาจจะทำอะไรได้ไม่ถนัดถนี อาจจะหลงทางได้ แต่อาลิฟก็มีดีอยู่แล้วนะครับ เรื่องการออกอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกในวันลุมพินีนี่เราก็จะเห็นว่ามีลีลาบู๊ไม่น่าเบื่ออยู่แล้ว ก็น่าสนใจว่าเปิดตัวในกติกานี้เนี่ยจะแป๊กหรือว่าจะดังเปี้ยงปล้างแล้วมีโอกาสเบื้องหน้าในอนาคตเนี่ยจะถึงขั้นชิงเลยไหมในกติกาคิกบ็อกซิ่ง มวยไทยเฟเธอร์เวทชาโดสิงห์มาวินเจอกับเอริกเฮเออร์จากสวีเดน โอกาสของชาโดไฟท์ที่สองมาเร็วเกินคาดนะครับ หลังจากที่ไฟท์แรกเปิดตัวไปแบบกร่อยเลยนะ แชมป์ อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับ เจอมามูก้าอูชูมายันนะครับ กระซวกนับไป แล้วก็เวลาที่เหลือยกที่เหลือนะครับ ก็พยายามเร่งเอาคืน แต่ว่าคะแนนมันก็ไม่ทันแล้วนะครับ ก็แพ้คะแนนไปไฟต์นี้ก็ถือว่าเป็นการแก้ตัวเจอกับนักชกสวีเดนนะครับ มาใหม่ล่าสุดในวันลุมพินีเลย ก็คาดว่าชาโดน่าจะทำได้ดีขึ้นกว่าเดิม แต่การโดนหมัดรุ่นๆนวมเล็กๆเนี่ยจะอึดทรหดอดทนได้ดีกว่าเดิมไหม บนเวทีก็จะเป็นคำตอบ มวยไทยเคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์นะครับ เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์เจอกับก้องธรณีสอสมหมาย คู่นี้ก็เคยมีการเอ่ยปากอยากเจออยากซัดจากปากของก้องธรณีมาแล้วนะครับ ว่าอยากจะเจอกับเจ้าเสือใหญ่จัดให้หน่อยเถิด เจ้าเสือใหญ่ไฟล่าสุดนะครับ ก็ชกซาเพชรสุขุมวิทบอยบางนาเนี่ยหน้าตาบอบช้ำหนักมากๆ ก็ย้ำแค้นชนะไปอีกครั้งหนึ่งก็เป็นโบนัสคู่พร้อมกัน ในศึกวันลุมพินี สี่สิบหก ที่ผ่านมา ส่วนก้องธรณีหลังจากแพ้เพชรสุขุมวิทมาจากนั้นก็ หก ไฟท์ชนะรวดนะครับน็อกบ้างชนะคะแนนบ้าง ล่าสุดเอาชนะคะแนนชาลีฟมาชอลีเอฟในศึกวันลุมพินี สี่สิบแปด คู่นี้ต้องจับตามองเลยนะครับ เพราะว่าผลแพ้ชนะเนี่ยถ้าเกิดแบบไม่ครบยกยิ่งดี บอสชาตรียิ่งตัดสินใจง่าย ผมคาดว่าไฟท์เนี่ยน่าจะมีโปรแน่นอน จะเป็นโปรพิเศษที่จะมีคนเซ็นสัญญาขึ้นวันใหญ่นั่นเองนะครับ จับตาดูดีๆนะครับว่าหวยจะออกที่ใคร ถ้าเกมการชกไม่น่าเบื่ออืดอาดผมว่ามีแน่นอน มวยไทยฟลายเวทเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมปะทะนักรบแฟร์เทคเมืองไทยไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนนาบิวมานะครับในวันลุมพินี สี่สิบหก เจอของใหญ่ยาวมาหมาดๆวันนี้ก็ต้องมาเจอกับนักรบนะครับที่เคยปะทะนาบิวมาเหมือนกันแต่ว่านักรบนั้นแพ้น็อกไป แต่จากผลงานจากนั้นนะครับนักรบก็ทำได้เข้าตาดีนะครับก็น็อกเด็ดดวงเล็กที่เด็ด เก้าสิบเก้า แชมป์ Road to ONE Thailand ซีซั่นหนึ่งให้เด็ดดวงเล็กเนี่ยได้รับสถิติพ่ายแพ้เป็นคนสุดท้ายของแชมป์ Road to ONE ซีซั่นหนึ่งแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรทองหล่อสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนในศึกวันลุมพินี สี่สิบเก้า ณ นาทีนี้นะครับสองคนเจอกันก็เรียกได้ว่าได้เสียอยู่เมืองไทยนี่ก็ระดับโลดแล่นในวันใหญ่มาแล้วนะครับนักรบถ้าเกิดชนะได้ถ้าชนะสวยๆหรือว่าน็อกได้ผมคาดว่าไม่แน่นะ ต้องใช้คำว่าไม่แน่ อาจจะมีโปรแบบจางๆให้กับนักรบนะครับขึ้นอยู่กับความสวยงามในการชนะเป็นองค์ประกอบด้วยส่วนเมืองไทยนี่ระยะหลังก็ลุ่มๆดอนๆอยู่นะครับชนะมาฟอร์มจะดีอยู่แล้วก็มาแพ้ก็มีนะครับก็ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นอีกไฟต์หนึ่งนะครับถ้าเกิดเอาชนะดีๆได้เนี่ยก็มีโอกาสขึ้นวันใหญ่อยู่เหมือนกัน มวยไทย catchweight หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์นะครับเสกสรรอขวัญเมือง King of Catchweight เจอกับยูทาโร่อาซาฮีเสกสรรขาประจำวันลุมพินีแบบนัดใหญ่ๆศึกแกรนด์สแลมของวันลุมพินีเนี่ยจะไม่มีเขาเลยไม่ได้เขาต้องมา เสกสรรได้พักเต็มๆนะครับหายใจได้เต็มปอดหลังจากศึกวันลุมพินี สี่สิบหก ปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้วจบไปก็ชนะคะแนนริเวอร์เดชไปแบบสภาพตนเองก็บอบช้ำอยู่ต้นยกหนึ่งก็เกือบๆจะไม่รอดการหายไปสามเดือนนะครับทำให้วันลุมพินีเนี่ยไปหานักชกนักมวยร่างอวตารที่หน้าตานึกว่าผ่านการสร้างสรรค์ของ เอ ไอ เอาให้เหมือนเสกสรรเลยเอามาชกขัดตาทัพก่อนนั่นก็คือซอลินอูจากพม่า แต่ในเมื่อไฟนี้นะครับเสกสรรคนไม่ยอมคนตัวจริงกลับมานะครับก็เรียกได้ว่าเสกสรรเตรียมเสกเงินโบนัสเข้ากระเป๋าตัวเอง หลังจากพักฟื้นเต็มที่สามเดือนหยุดไปก็คันไม้คันมือคันตีได้เต็มที่จะเจอนักมวยญี่ปุ่นนะครับยูทาโร่อาซาฮีแค่เห็นชื่อก็จะเมาแล้วนะครับซึ่งก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นทายาทเบียร์อาซาฮีเบียร์ภาคภูมิใจเบียร์คนยุ่นทำเองเบียร์ยี่ห้อโด่งดังจากญี่ปุ่นหรือเปล่า โดยยูทาโร่นะครับชกในรายการใหญ่ที่ญี่ปุ่นก็คือศึกไรมาด้วยนะครับสถิติก็สิบไฟท์ชนะเจ็ดแพ้สามกติกาคิกบ็อกซิ่งล้วนๆนะครับถ้าเกิดมาชกกติกามวยไทยในแบบฉบับวันลุมพินีมันก็อาจจะเป็นประสบการณ์แปลกใหม่แน่นอนแล้วยิ่งมาเจอคนไม่ยอมคนอย่างเสกสรรด้วยเนี่ยชกวันลุมพินีด้วยเนี่ยบรรยากาศอะไรต่างๆเนี่ยเจอกับเสกสรรนะครับก็เรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะกลายเป็นเครื่องสังเวยบูชายัญให้กับเสกสรรในวันลุมพินีค่อนข้างสูง โอกาสที่จะเป็นเสกสรรเดินบทขยี้นี่มีสูงเลยนะ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นดัชนีนิเคอินี่ชี้ไปที่เสกสรรเลยไฟนี้มวยญี่ปุ่นที่เข้ามาในศึกวันลุมพินีล็อตหลังๆนี่นะครับยังหาตัวดีๆได้ยากมาก มวยไทยแบนตัมเวทน้องโอฮาม่ามวยไทยเจอกับกุหลาบดำสจเปียกอุทัย น้องโอพลาดโอกาสในการชกกับวลาดิเมียร์คุชมินในศึก ONE ใหญ่ที่กาตาร์มานะครับมาได้คิวที่ ONE ลุมพินีครั้งนี้แทนโดยไฟต์ล่าสุดนะครับแพ้น็อกนิโคคาริโลมาส่วนกุหลาบดำสถิติฮันลือโหดมากๆนะครับหลังจากแพ้น็อกเมืองไทยมาจากนั้นชนะมารวดนะครับชนะคะแนนอียานมูซาเอฟแล้วก็น็อกไทสันแฮริสันน็อกฟาริยาอามินิปัวผู้ล่วงลับน็อกฮูลิโอโลโบ การมาเจอกับน้องโอถือว่าอาจจะเป็นปราการด่านสุดท้ายสู่ ONE ใหญ่เป็นตัวตัดสินได้เหมือนกันเลยส่วนน้องโอที่แพ้น็อกนิโคคาริโลมานะครับการที่มาเจอกับคนที่ไม่ได้อยู่ใน ONE ใหญ่ ไม่ได้อยู่ในอันดับ ranking อย่างกุหลาบดำก็ใช่ว่าเขาจะถูกลดเกรดลงมา แต่นั่นเป็นเพียงเพราะว่าใน ranking อีกสี่คนในศึก ONE ใหญ่เนี่ยน้องโอเจอมาหมดครบแล้วไงไฟต์นี้ก็เลยต้องมาเจอกับคนที่มีฟอร์มดาวรุ่งขึ้นมาอย่างกุหลาบดำอาจจะมองเหมือนกับว่าถูกเบื้องบนเนี่ยส่งมาสกัดไม่ให้มีคนขึ้น ONE ใหญ่ แต่ในอีกนัยยะหนึ่งก็เหมือนกับว่าส่งมาให้เป็นตัวตัดสินว่าจะมีคนขึ้น ONE ใหญ่อีกคนนึงไหมงานนี้ถ้าน้องโอชนะนะครับก็อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดกุหลาบดำชนะ ผมว่ามีโอกาสที่จะได้รับบัตรเชิญเซ็นสัญญาขึ้นศึก ONE ใหญ่แน่ๆ รองคู่เอกชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งสตรอเวทนะครับศึก ONE มอบหมายให้โอกาสแก่พระจันทร์ฉายให้ไปเอามาอีกเส้นหนึ่งนะครับจะเป็น double แชมป์สองกติกาไหมจะสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับศึก ONE อีกคนหนึ่งไหม ยิ่งชกในบ้านยิ่งได้เปรียบนะครับแถมกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยก็ได้หยั่งเชิงชกประเดิมไปแล้วด้วยจะชิงแชมป์กับคนปัจจุบันอย่างโจนาธานดิเบลล่าที่ว่าด้วยเรื่องของสถิติคิกบ็อกซิ่งเนี่ยก็สวยงามรูปร่างช่วงชกพระจันทร์ฉายเนี่ยอาจจะเสียเปรียบนะครับแต่ว่าความกระหายที่อยากจะมีเข็มขัดแชมป์สองกติกาแบบแฮกเกอร์ตี้เนี่ยมันก็เท่ดึงดูดใจชะมัดเลยนะฮะงานนี้มีพลังแฝงชกแบบคึกคักแน่นอนไฟต์ล่าสุดพระจันทร์ฉายสับศอกใส่ปากโจเซฟลาเชลี่แล้วก็กระชากแชมป์มวยไทยมาถ้าไฟต์นี้พระจันทร์ฉายเผลอสับศอกใส่โจนาธานดิเบลล่าก็วงแตกตัวใครตัวมันครับพี่น้องพระจันทร์ฉายไฟต์นี้นะครับน่าจะมีแรงฮึดสาวหมัดเรียกได้ว่าเพื่อที่จะคว้าชัยชนะเอาแชมป์เส้นที่สองมาให้ได้มีโอกาสค่อนข้างสูงพอสมควรเลย คู่เอกชิงแชมป์เฉพาะกาลคิกบ็อกซิ่งเฟเธอร์เวทเป็นภาคที่สามของสุดยอดนักชกคิกบ็อกซิ่งน้ำหนักตัวไม่เกินเจ็ดสิบกิโลกรัมของโลกซึ่งเป็นการจัดครั้งที่สองของศึก ONE Championship นั่นก็คือซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินดวลกับมารัตกิกอเลียนเป็นการชิงแชมป์แบบที่ว่าแชมป์ตัวจริงอย่างจิงกิสอาราซอฟเนี่ยไม่ได้มีข่าวบาดเจ็บแต่อย่างใด แต่ว่ามีข่าวเรื่องระหองระแหงอยากจะออกอยากจะยกเลิกสัญญากับศึก ONE Championship มาแทน ในเมื่อเป็นแบบนี้นะครับศึก ONE ก็เลยหาทางออกจับเอาชิงกิสเนี่ยดองเค็มไปก่อนทำให้มีการกำหนดคู่ชิงแชมป์เฉพาะกาลเกิดขึ้นนะครับก็เป็นรองอันดับหนึ่งกับรองอันดับสองเจอกันตามเนื้อผ้าคำว่า ranking มันจะมีความหมายก็ต้องแบบนี้แหละ ผู้ชนะคู่นี้จะเป็นแชมป์เฉพาะกาลนะครับแล้วก็รอวันเวลาไปงัดกับแชมป์ตัวจริงอย่างชิงกิสอีกครั้งหนึ่ง ถ้าหวยออกที่ซุปเปอร์บอนนะครับเขาก็จะไปท้างัดวัดกับชิงกิสเป็นคำรบที่สองเป็นการล้างแค้นเพราะว่าเคยถูกสอยหลับคากรงมาแต่ถ้าไปหวยออกที่มารัตกิกอเลียนนะครับมารัตก็จะไปวิ่งไล่ทุบชิงกิสอย่างเหนื่อยยากเหมือนเดิมต้องไล่ให้ทันทุกยกชิงกิสเจอใครนะครับที่เป็นแชมป์เฉพาะกาลในคู่นี้ก็หนักหมดแหละซึ่งก็ไม่ทราบว่าอนาคตอนางอเนี่ยยังมีหน้าโผล่มาที่ศึกวันอยู่หรือไม่จะแตกหักกันหรือไม่ไม่มองหน้าไม่เผาผีกันกับศึกวันอีกต่อไปหรือไม่ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วไซส์นะครับคนที่เป็นแชมป์เฉพาะกาลในวันนี้ก็จะสำคัญมากๆเพราะว่าจะถูกปราบดาสถาปนาเป็นแชมป์ตัวจริงทันทีในอนาคต ซุปเปอร์บอนไฟท์ล่าสุดนะครับชิงแชมป์มวยไทยกับตะวันฉายมาก็ตะบันกันเต็มๆห้ายกแพ้คะแนนไปแบบสนุกสนานเลยนะแพ้เพราะว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะฮะ จากไฟท์ล่าสุดเนี่ยสภาพร่างกายซุปเปอร์บอนดีมากๆเลยแข็งแรงลุยได้ตลอดห้ายกไฟท์นี้ได้ชิงต่อทันทีแต่ว่าเป็นคิกบ็อกซิ่งเป็นสิ่งที่เขาถนัดกว่ามวยไทยอยู่แล้วแล้วก็เจอโจทย์เก่าที่รู้สไตล์กันอยู่ ส่วนมารัตกิกอเลียนนะครับล่าสุดก็น็อกสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องคู่รักคู่แค้นที่ทำจำนวนไฟท์การชกเจอกันเนี่ยเรียกได้ว่าจำนวนการชกแทบจะเข้าใกล้จำนวนภาคหนังบ้านผีปอบไปทุกขณะ จากที่น็อกสิทธิชัยมานะครับทำให้ความเหี้ยมโหดอำมหิตของมารัตกิกอเลียนเนี่ยถูกจับตาในไฟท์นี้ว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นหมัดผีสิงดับซุปเปอร์บอนได้เช่นกันเป็นการเจอกันที่ถูกคู่ถูกเวลาด้วยประการทั้งปวง จะเป็นดั่งก็อดซิลล่าดวลปะทะกับคองจากเกาะกะโหลกไม่รู้ว่าศุกร์นี้จะเป็นอย่างไรใครจะเฮได้แชมป์เฉพาะกาลเฟเธอร์เวทของศึกวันแชมเปี้ยนชิพ แฟนมวยก็ต้องลุ้นกันแล้วก็คนที่ชนะเป็นแชมป์เนี่ยก็ต้องตามไปกดดันชิงกิสอาราซอฟต่อ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ